สวัสดีค่ะ พี่ขวัญมีอีกหนึ่งที่พักนะคะที่น้องหมาพักได้มาฝากค่ะ ช่วงนี้สถานการณ์โรคระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ยังต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ไปเที่ยวไหนก็คงจะไม่สะดวกเท่าที่ควร พี่ขวัญก็ขอฝากวิดีโอนี้ไว้ให้เที่ยวทิปกันไปก่อนนะคะ โนโวเทลหัวหินชะอำรีสอร์ทแอนด์สปา ตั้งอยู่บนถนนบุรีรมย์นะคะ เพชรบุรี เลยทางเข้าหาดชะอำไปค่ะ ขับรถมุ่งหน้าที่จะไปหัวหินนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงหัวหินค่ะ ก่อนถึงพระราชนิเวศมฤคทายวันนะคะ ประมาณ ห้า กิโลเมตรค่ะ ช่วงที่พี่ไปพักนะคะ จะเป็นวันธรรมดาค่ะ ช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนนะคะ พอดีว่า เอ่อ พี่ก็จองล่วงหน้าไว้เป็นเดือนแล้วค่ะ เพราะทางโรงแรมเขาจะจัดงาน Pet Week อะค่ะ ก็จะมีโปรโมชั่นดีๆ คือแบบน้องหมาพักฟรีนะคะ ซึ่งปกติแล้วน้องหมาเนี่ยเสียค่าพัก อ่า ตัวละ หกร้อย บาทต่อคืนนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งโปรโมชั่นก็คือจอง ส เอ่อ สองคืนนะคะ แล้วก็แถมอีกหนึ่งคืนค่ะ พักฟรีค่ะ มาถึงโรงแรมก็เช็คอินกันก่อนค่ะ พี่เข้าเช็คอินประมาณบ่ายสองโมงนะคะ ล็อบบี้ก็จะเป็นแบบ open air ค่ะ โปร่งโล่งสบายนะคะ ช่วงที่พี่ไปพักก็คนค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวค่ะ แต่พนักงานก็ยังดูแลเอาใจใส่ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเราทำการเช็คอินเรียบร้อยแล้ว ก็ขึ้นห้องพักกันก่อนค่ะ เอาสัมภาระไปเก็บกันก่อนนะคะ ห้องพักที่พี่ได้นะคะ จะอยู่ที่ชั้นเจ็ดค่ะ เขาจะแบ่งชั้นค่ะว่าชั้นไหนที่อนุญาตให้น้องหมาพักได้ค่ะ พี่จองห้องพักแบบ connecting room นะคะ เป็นสองห้องติดกันค่ะ พอดีพาพ่อกับแม่มาเที่ยวค่ะ ก็พักอีกห้องหนึ่งนะคะ ส่วนพี่กับลูกชายแล้วก็ลูกตัวน้อยค่ะ พักอีกห้องหนึ่งค่ะ เป็นสองห้องติดกันค่ะ ภายในห้องพักก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีช่วงตรงระเบียงเนี่ยค่ะ ด้านหน้าก็ต้องระวังนิดนึงค่ะ หากว่าน้องหมาของเราตัวเล็กๆอะค่ะ มันเล็กมากไปเขาอาจจะตกระเบียงได้นะคะ ตรงส่วนหน้าระเบียงเนี่ยพี่ไม่ได้ปล่อยให้น้องหมาออกมาเลยค่ะ
พี่ขาไปไหนลูก เอาอะไรมากินน่ะ อ๋อ ขนมเหรอขนมปังเหรอลูก มันจะมีขนมปังเตรียมไว้ให้น้องหมานะคะ ของโรงแรมก็เตรียมไว้ให้ค่ะ อันนี้เป็นของโรงแรมทั้งนั้นเลย ผ้าปูอะไรพวกเนี้ย
ตอนนี้เราก็ปล่อยให้น้องลักกี้ของเรานะคะ สำรวจห้องพักไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปเดินเล่นข้างล่างนะคะ ไปดูพื้นที่ที่เขาจะจัดงานกันค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะ จะเป็นที่นั่งเล่นค่ะ อยู่ด้านล่าง อยู่ตรงที่เดียวกับบริเวณล็อบบี้อะค่ะ แต่ว่าอยู่โซนด้านในของโรงแรมนะคะ ตอนนี้นะคะ โปรแกรมต่างๆที่ทางโรงแรมนะคะ จะจัดงานกิจกรรม Pet Week อะค่ะ ก็ได้ยกเลิกไปแล้วค่ะ ตามประกาศสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็ห้องอาหารประเภทที่เป็นกึ่งบาร์ รวมทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ก็ต้องปิดไปด้วยค่ะ เปิดแต่ห้องอาหารธรรมดานะคะ ส่วนทางด้านห้องนันทนาการต่างๆนะคะ เขาก็เปิดปิดเป็นเวลาค่ะ แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วก็แทบจะไม่มีใครเลยค่ะ แอบคิดเหมือนกันค่ะว่า โอ้ยพระเจ้ามันช่างเป็นอะไรที่แบบ ไพรเวท จริงๆค่ะ เหมือนแบบว่าโรงแรมนี้มีเพียงแค่เราแค่นั้นหรอ ก็จะมีโซนห้องขายของนะคะ เป็นของเล่นเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับน้องๆหนูๆค่ะ แล้วก็จะมีร้านขายไอศกรีมนะคะ ก็รสชาติก็อร่อยทีเดียว เดี๋ยวขอพาหนุ่มๆสาวๆเขาทานไอศกรีมแป๊บนึงค่ะ หลังจากที่หนุ่มสาวเราได้ทานไอศกรีมสวีทหวานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพาไปพื้นที่สนามด้านล่างของโรงแรมนะคะ ที่เขาเตรียมจัดงานกิจกรรมไว้ก่อนหน้านั้นค่ะ น้องลักกี้ของเราก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะดมดมดมค่ะ ดมไปเรื่อยเลยค่ะ สร้างอาณาจักรของตัวเองเต็มที่เลยค่ะ น้องลักกี้เองก็ฉี่จนแทบไม่มีฉี่จะออกมาแล้วค่ะ ก็ยังวิ่งไปยกขาไปทั่วเลยค่ะ
อากี้มา ยังมานี่เร็ว ลักกี้คะ กี้ให้ความร่วมมือมากเลยลูก มาเร็ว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  มานี่เร็ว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 มานี่เร็ว มาเร็วลูกเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็ว เร็วเร็วที่ลูกมาเร็วมาหาแม่เร็ว มาหาแม่เร็ว มาทางนี้นะ กี้คะหาลงมาเร็ว ลงมาเร็ว เออ ยิงเลย เนี่ยส่งมาเป็นเนี่ย สิบหนึ่งครั้งละ โอ้ เจ็บเก้าเก้า ถือว่าเก้าแล้วกัน
หลังจากที่วิ่งเล่นสนุกสนานกันแล้วนะคะ เราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ ชมวิวชายทะเลกันนะคะ ตรงส่วนนี้เป็นชายหาดส่วนตัวติดกับโรงแรมนะคะ แต่ว่าทางโรงแรมเขาจะทำกำแพงหินกั้นขึ้นมาค่ะ เพราะว่าในแต่ละวันค่ะน้ำทะเลจะขึ้นสูงนะคะ แต่ว่าถ้าน้ำลดนะคะ ก็สามารถเดินลงไปเล่นชายหาดได้ค่ะ ก่อนพาน้องหมามาวิ่งเล่นด้านล่างนี้นะคะ พี่ก็จะเตรียมของสำหรับน้องหมาค่ะ เช่น ขนมน้ำดื่มนะคะ ทิชชู่เปียกค่ะ แล้วก็ถุงขยะใบเล็กๆค่ะ เอาไว้เผื่อว่าน้องหมาเราเนี่ยทำธุระหนักๆค่ะ เราจะได้เก็บเอาไปทิ้งให้เรียบร้อยนะคะ
ไหวทิพย์ไหวทิพย์
ตรงหน้าหาดนี้นะคะก็จะอยู่ใกล้กับห้องอาหารหน้าหาดของโรงแรมค่ะ ก็จะเป็นห้องอาหารเช้าสำหรับพวกเรานี่แหละค่ะ แล้วก็เป็นห้องอาหารเดียวที่ทางโรงแรมนะคะเขาเปิดให้บริการในสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่ขอพาหนุ่มสาวไปเซลฟี่กันก่อนนะคะ ชมวิวบรรยากาศยามค่ำคืนกันค่ะ ที่หน้าระเบียงห้องพักนะคะ เงียบเชียบค่ะ แต่ว่าอบอุ่นค่ะ ตื่นเช้ามาช่วงประมาณ แปดโมงครึ่งค่ะ ก็ตื่นสายไปนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้รีบอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้าที่ทางโรงแรมจัดไว้ให้นะคะ ทางเดินไปห้องอาหารเช้านะคะ ที่อยู่หน้าหาดก็จะยาวนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมาย ถือว่าเป็นการออกกำลังกายตอนเช้าเล็กๆค่ะ ห้องอาหารเช้าที่เราจะมาทานอาหารกันนะคะ คือห้องอาหารโจคูค่ะ อยู่ใกล้กับสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็อาหารเช้าฟรีนะคะ ติดกับชายหาดนะคะ ที่เรามาเดินเล่นเมื่อวานนะคะ บรรยากาศก็อย่างที่บอกค่ะ มันเป็นอะไรที่ช่างแบบ อืม ส่วนตัวจริงๆนะคะ แต่ว่าขอบอกนะว่าชอบจริงๆค่ะแบบนี้ ห้องอาหารนะคะ ก็จะเป็นแบบ Open Air ค่ะ ที่นั่งก็จะมีโซนด้านในนะคะ แล้วก็ตรงส่วนของหน้าระเบียงค่ะ ส่วนอาหารนะคะ ก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เล็กๆค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะ เพราะว่าลูกค้าเข้ามาพักค่อนข้างน้อยมากค่ะ เอ่อ เขาก็จะมีพวกผลไม้นะคะ ผักสลัดค่ะ แล้วก็ข้าวผัด ข้าวต้มนะคะ เครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ เอ่อ ก็ยังมีขนมปังต่างๆด้วยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ กาแฟสดชาร้อนก็มีนะคะ ส่วน American Breakfast นะคะ ก็สามารถสั่งกับพนักงานได้เลยค่ะ มาถึงแล้วต้องไม่พลาดเมนูเด็ดเมนูนี้เลยค่ะ พิซซ่าของทางโรงแรมนั่นเอง รสชาติไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ขอบอกเลยว่าอันเนี้ยพวกเราขอยกนิ้วให้เลยค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยจ่ายเงินต่างหากนะคะ หลังจากทานอาหารเช้ากันอิ่มแล้วนะคะ เราก็มาเดินย่อยอาหารกันแป๊บหนึ่งค่ะ ด้านล่างของห้องอาหารก็จะมีห้องคิดคลับค่ะ ก็จะมีของเล่นต่างๆไว้ให้เด็กๆเข้าไปเล่นฟรีนะคะ ปกติแล้วก็สามารถเข้าไปเล่นได้ตลอดทั้งวันค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาเปิดปิดเป็นเวลาค่ะ จบทริป สาม คืน สี่ วันของพวกเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่จะขอไปเช็คเอาท์กลับก่อนนะคะ ขอกำลังใจเหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ